นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
พรหมาจะโรกาธิปติสหัมปติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตเตนะนิยติโลโกติอี ณ บัดนี้จักได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาในจิตตกถาพรรณนาพลานุภาพแห่งจิตใจ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ส่วนธรรมัสสวนามัย แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้พร้อมใจกันมาฟังธรรมในวันนี้ ท่านทั้งหลาย โลกของเราในปัจจุบันนี้ เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆมากมาย ที่ก่อให้เกิดความทุกข์ แต่ความทุกข์ของแต่ละคนนั้นมีไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับสภาพของจิตใจ คนที่มีจิตใจดีย่อมมีความทุกข์น้อย คนที่มีจิตใจไม่ดีก็ย่อมมีความทุกข์มาก คำว่าโลกนั้นโดยทั่วไปมักเข้าใจกันว่าหมายถึงโลกใบนี้ที่เราอาศัยอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วตามหลักพระพุทธศาสนาได้แบ่งโลกออกเป็น3ประเภทด้วยกัน คือ 1. สังขารโลก 2. สัตวโลก และ 3. โอกาสโลก 1. สังขารโลกนั้นหมายถึงสิ่งผสมปรุงแต่ง หรือกรรมปรุงแต่งสิ่งต่างๆให้เจริญขึ้นก็ได้ ให้เสื่อมลงก็ได้ 2. สัตวโลก หรือโลกคือหมู่สัตว์ หมายถึงสิ่งที่มีวิญญาณทั้งหมด อันได้แก่คน สัตว์ และอมนุษย์ 3. โอกาสโลก หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนโลก มีทะเลและแผ่นดินเป็นต้น โลกทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่พึ่งพาอาศัยกัน เมื่อโลกใดโลกหนึ่งเจริญขึ้น อีกสองโลกก็ย่อมเจริญขึ้นตาม ส่วนเมื่อโลกใดโลกหนึ่งเสื่อมลง อีกสองโลกก็ย่อมเสื่อมลงตามไปด้วย ซึ่งการที่จะทำให้โลกทั้งสามนี้เจริญขึ้นได้นั้น ก็ต้องเริ่มจากการฝึกจิตใจให้ดี เพราะการฝึกใจให้ดีนั้นมีอานิสงส์มาก ดังเช่นเรื่องของมานพคนหนึ่งเป็นตัวอย่าง ในอดีตกาลมีบุตรของเศรษฐีผู้หนึ่ง มีนามว่ามัทธกุณฑลี เมื่อเขาอายุได้ 16 ปี ได้ป่วยเป็นโรคไข้ผอมเหลือง แต่เศรษฐีผู้เป็นบิดาของเขานั้นเป็นคนตระหนี่ จึงไม่ยอมหาหมอมารักษา ได้แต่ไปหาวัตถุดิบต่างๆ มาปรุงยาให้เขา แต่ว่าอาการของบุตรก็ไม่ดีขึ้น มีแต่จะแย่ลง จนจวนจะสิ้นชีวิต ในวันนั้น พระพุทธองค์ทรงตรวจดูเหล่าเวไนยสัตว์ที่จะไปทรงโปรด ปรากฏว่ามัทธกุณฑลีได้ปรากฏในข่ายคือพยานนั้น พระองค์จึงไปเสด็จไปโปรดเขาที่บ้าน แต่ในขณะนั้นเขากำลังนอนหันหน้าเข้าไปในบ้านอยู่ จึงไม่เห็นพระพุทธองค์ พระองค์จึงทรงมีพระเมตตาเปล่งพระรัศมีเพื่อให้เขาทราบ เมื่อเขาเห็นพระรัศมีแล้วก็ได้พลิกตัวกลับมาและมองเห็นพระพุทธองค์ เขาได้เกิดจิตเลื่อมใส ปรารถนาจะยกมือขึ้นไหว้ถวายสักการะพระองค์แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะป่วยหนักจนจะสิ้นชีวิตไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้อีกต่อไปแล้วจึงทำได้แต่เพียงตั้งจิตถวายพระองค์อยู่ในใจเท่านั้น เมื่อเขาถวายสักการะแล้วพระพุทธองค์จึงเสด็จกลับ เขาได้สิ้นชีวิตลงในขณะนั้นนั่นเองและได้บังเกิดในสวรรค์มีทิพยสมบัติอันตรการตามากมาย ด้วยอานิสงส์แห่งการบูชาพระพุทธองค์เพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อเราตั้งจิตในความดีแม้เพียงขณะเดียวก็ยังมีอานิสงส์ทำให้เราบังเกิดในสวรรค์ได้ หากเรามีโอกาสได้ทำความดีและพูดคำที่ดีย่อมได้รับอานิสงส์ที่มากขึ้นไปอีก แต่การจะรักษาจิตใจให้ดีนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก การรักษาจิตให้ดีชื่อว่าเป็นการทำสังขารโลกหรือกรรมทั้งหลายให้เจริญ ส่งผลทำให้มีการคิดดีพูดดีทำดีซึ่งส่งผลทำให้สัตวโลกหรือเหล่าสัตว์ทั้งหลายเจริญขึ้นตามไปด้วยเนื่องจากเมื่อสัตว์ทั้งหลาย มีการคิดดีพูดดีทำดีต่อกันและกันแล้ว ย่อมเกิดความสามัคคีความรักการพึ่งพาอาศัยกันและกันปราศจากปัญหาและความขัดแย้งต่างๆ เมื่อสัตวโลกเจริญขึ้นแล้วโอกาสโลกคือทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนโลกก็ย่อมเจริญขึ้นตามไปด้วยเพราะสรรพชีวิตทุกอย่างมีน้ำใจต่อกันและกัน ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ย่อมช่วยกันรักษาดูแล อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆบนโลกให้มีความมั่นคงยั่งยืนงดงามเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นการจะทำให้โลกทั้งสามดังที่กล่าวมาแล้วเจริญขึ้นได้ก็ต้องเริ่มที่ใจของตนเองดังเช่นนิพนธ์ว่าเมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตน เพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร แต่การจะรักษาจิตใจให้ดีได้นั้นก็ทำได้ยากเพราะจิตใจของคนเรานั้นอุปมาได้เหมือนกับลิง ลิงเป็นสัตว์ที่ซุกซนไม่อยู่กับที่ควบคุมได้ยากซึ่งจิตใจของคนเราก็เป็นเช่นนั้นย่อมเป็นไปตามอารมณ์ที่มากระทบและควบคุมได้ยาก การจะรักษาจิตใจให้ดีจึงต้องอาศัยการฝึกหัดอบรมจิตใจด้วยหลักธรรมะต่างๆมีหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาเป็นต้น โลกทั้งสามประเภทดังที่ได้แสดงมาย่อมเป็นไปตามจิตใจของเราสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า จิตเตนะนิยติโลโกแปลความว่าโลกอันจิตย่อมนำไป ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ตั้งใจรักษาจิตใจ เพื่อให้โลกทั้งสามเจริญงอกงามตลอดกาลนาน ดังพรรณนามาฉะนี้ เทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ ขออัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยรวมเป็นใจความว่า ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโลก ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการ เทศนาบรรหารดังชี้แจงแสดงมา พอสมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ครับ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุ